จับมือไม่ได้นะคะนะ ยังไงก็ต้องบังคับว่าต้องทักทายแบบดาราเท่านั้นค่ะ แล้วก็ลองหาเหยื่อคนต่อไปค่ะ ไหนคะ มาให้เอริโอคนนี้ได้คุยหน่อยค่ะ ที่เหลือก็คือขอลายเซ็น อันนี้ใครคะ อันนี้คือซาร่าแม็กซ์แลนด์นะคะนะ อันนั้นคือเขาโวยวายเพราะเอริโอหรือเขาชอบเอริโอคะ ไม่เข้าใจเลยค่ะ เรียกได้ว่าเขาก็มาขอลายเซ็นเราบ้างอะไรบ้างนะคะนะ ทักทายค่ะ เอริโอรู้สึกสิ้นหวังมากเลยค่ะนะ คือทุกอย่างมันต้องค่อยเป็นค่อยไปหมดเลยอะค่ะ แลกลายเซ็นกันไหมคะ โอเคค่ะ ลองแลกลายเซ็นกันดูค่ะ เขาก็ไม่ได้ชื่นชมเราขนาดนั้นนะคะนะ
Inra true.
เพราะว่าระดับดาราเราอาจจะยังไม่ดีพอค่ะ ไม่รับไม่รับลายเซ็นเราด้วยค่ะนะ
Shroud neep lab.
เขาไม่ได้ยิงหรอกค่ะ แต่เราดูท่าทางระดับอาจจะยังไม่ถึงเขานะคะนะ แอบฉีกทิ้งด้วยค่ะ ดารารุ่นใหญ่นะคะนะ เรียกได้ว่าดารารุ่นใหญ่ไม่ค่อยปลื้มเราเท่าไหร่นะคะนะ เอริโอสร้างศัตรูกับเขาไปทั่วเหรอคะเนี่ย ถ้าเกิดว่าเอริโออยากจะแบบว่าแจกลายเซ็นแล้วคนชอบ ดูง่ายๆค่ะนะ ถ้าหากว่าตัวของเราเนี่ยมีระดับดาราสูงกว่านะคะ เขาจะรับฟังค่ะ แต่ถ้าเราต่ำกว่านะคะ ส่วนใหญ่เขาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยโอเคค่ะ ขอลายเซ็นนะคะนะ ขอบคุณค่ะ เขาดีใจมากนะคะนะ เอาละค่ะ เราได้เรียนรู้แล้วนะคะว่าการแจกลายเซ็นนะคะ เราต้องดูว่าคือดังพอแล้วหรือยังนะคะนะ แค่นั้นเลยค่ะ
Fear and Plaz.
ทำได้ไม่เลวนะคะนะ ไปกินข้าวก่อนค่ะ เรียกได้ว่าพนักงานเก็บล้างไม่ทันเลยค่ะ
And black.
เห็นไหมคะ คนกินกันเยอะมากเลยค่ะ พนักงานมีอยู่คนเดียวค่ะ เก็บล้างกินไม่ทันเลยค่ะ คุยกับคนอื่นเขาไปทั่วนะคะนะ เอริโอคนนี้ค่ะ เดี๋ยวแสดงละครรอบหนึ่งนะคะนะ เดี๋ยวเรากลับบ้านค่ะ เพราะว่าน่าจะแบบว่าไม่ไหวแล้วค่ะ ต้องเข้าห้องน้ำต้องนอนละ กลับไปก็ไปวาดรูปขายของต่อนะคะนะ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่แบบว่ารันทดมากเลยค่ะ เรียกว่าเอริโอมาก่อนการก็ว่าได้นะคะนะ ต้องเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่แบบว่าทั้งโฆษณาใน TikTok โฆษณาในรูปภาพ มีรถสปอนจอดขวางก็มีเหรอคะเนี่ย ค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ เอ๊ะเสียงมันมาจากไหนนะคะนะ เอริโอได้ยินเสียงนะคะนะ เสียงมันแรงเลยค่ะ อ๋อ เห็นแล้วค่ะ นั่นอะไรคะ นั่นอะไรคะน่ะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวขยายให้ดูได้ไหมคะ ได้แค่นี้ค่ะอ่ะลองฉีดไล่ดูค่ะ มันคือแมลงใช่ไหมคะ เดี๋ยวเอริโอใช้วิธีการโทรเรียกคนมาจัดการดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเอริโอโดนต่อต่อยนะคะนะ เดี๋ยวไม่ได้ไปออกรายการค่ะ เดี๋ยวได้เป็นรายการอื่นแทนค่ะ ไม่มีค่ะ บริการนะคะ ปกติมันจะมีคนไล่สัตว์นะคะนะ แปลว่าเราต้องไล่เองสินะคะนะ ค่ะ งั้นก็ไล่ด้วยตัวเองค่ะ เสียงแมลงก็ยังอยู่นะคะนะ มันต้องอยู่แถวนี้ละค่ะ มันมีจานที่ไม่ได้ล้างไม่ได้เก็บเหรอคะ ก็ไม่น่าใช่นะคะนะ